ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูหนุ่มจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องการวัดความยาวนะครับ เอาละครูหนุ่มมีโต๊ะหนึ่งตัวที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวครูหนุ่มจะให้เด็กๆนำดินสอ ครับดินสอสามแท่งนี้นะครับจะแจกให้กับเพื่อนๆสามคนนี้ไปวัดโต๊ะตัวนี้กันว่าโต๊ะตัวนี้จะมีความยาวกี่ดินสอกันบ้างนะครับ เรามาดูคนแรกกันเลยนักเรียน หนึ่ง ครับวัดแล้วนะครับสองแล้วนะครับวัดต่อไปครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะครับโต๊ะตัวนี้ยาวประมาณสิบดินสอนะครับ นี่คือของคนที่หนึ่งนะครับนักเรียนจำไว้ด้วยนะครับ ต่อไปคนที่สองนะครับคนที่สองจะเริ่มวัดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โต๊ะตัวนี้ยาวประมาณเจ็ดดินสอนะครับเดี๋ยวคนที่สามนะครับมาดูคนสุดท้ายแล้ว คนที่สามจะเริ่มวัดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะครับอันนี้อันที่หกจะมันจะดินสอจะยาวเลยโต๊ะแต่เราไม่เป็นไรเราถือว่าโดยประมาณนะครับว่าโต๊ะตัวนี้ยาวประมาณหกดินสอนะครับเอาละครับเด็กๆจะเห็นว่า เพื่อนๆทั้งสามคนวัดโต๊ะตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ละคนได้ความยาวดังนี้นะครับ คนที่หนึ่งโต๊ะยาวประมาณสิบดินสอ คนที่สองได้โต๊ะยาวประมาณเจ็ดดินสอ คนที่สาม โต๊ะยาวประมาณหกดินสอ จากการวัดของทั้งสามคนจะเห็นว่าแต่ละคนมีความยาวที่ได้จากการวัดไม่เท่ากัน เกิดจากอะไรครับนักเรียน เกิดจาก ดินสอที่คุณหนุ่มแจกให้ไปวัดไม่เท่ากันแต่บางคนสั้นบางคนยาวนะครับเมื่อไปวัดแต่ละคนจึงได้ความยาวของโต๊ะที่แตกต่างกันและไม่เท่ากัน ดังนั้นเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปคุณหนุ่มจะแจกดินสอให้ใหม่ ให้ทุกคนได้ดินสอที่มีขนาดทำไมกันครับเท่ากันเลย นะครับ นะครับทุกคนได้ดินสอเท่ากันหมด นะครับมีขนาดเดียวกันเดี๋ยวเราจะนำไปวัดโต๊ะตัวนี้กันว่าแต่ละคนจะวัดออกมาแล้วได้ความยาวที่เท่ากันหรือเปล่านะครับเอาไปดูกันครับ คนที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โต๊ะตัวนี้ยาวประมาณเจ็ดดินสอนะครับสำหรับคนที่หนึ่งเราไปดูคนที่สองกัน คนที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โต๊ะตัวนี้ยาวประมาณเจ็ดดินสอจากการวัดของคนที่สองนะครับต่อไปคนที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โต๊ะตัวนี้ยาวประมาณเจ็ดดินสอนะครับสำหรับคนที่สามดังนั้นเราจะมาสรุปกันทั้งสามคนนี้ นะครับวัดได้ ความยาวนะครับเจ็ดดินสอ เท่ากันทั้งสามคนเลยเนื่องจากว่าเราใช้ดินสอที่ทำไมกันมีขนาดที่ เท่ากันทั้งสามคนเมื่อมีขนาดเท่ากันเป็นหน่วยกลางในการวัดที่ได้มาตรฐาน หรือเรียกว่าได้เป็นหน่วยกลางที่ เท่ากันทุกคนก็ทำให้การวัดโต๊ะตัวนี้นะครับได้ความยาวของดินสอเท่ากัน นะครับเอาล่ะทีนี้คุณหนุ่มจะพาไปลองทำกิจกรรมการวัดสิ่งต่างๆกันดูบ้างนะครับ เอาละอันนี้คือ สายรัดนะครับข้อมือมีความยาวนะครับเท่าไหร่วันนี้เราจะมาทำการวัดกันโดยหาหน่วยกลางในการวัดวันนี้จะเป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับเอาล่ะเมื่อคุณหนุ่มมาวางนะครับเราต้องกำหนดจุดเริ่มต้นของการวัดให้ตรงกับสิ่งที่เราจะวัดให้อยู่ในแนวระนาบเดียวกันหรือเป็นเส้นตรงนะครับแล้วเราก็เริ่มวัดจากจุดเริ่มต้นที่เรากำหนดนะครับแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สายรัดข้อมือตัวนี้ก็คือยาวประมาณหกลวดหนีบกระดาษนะครับหรือสายรัดนี้ยาวประมาณหกหน่วยนะครับต่อไปครับ พู่กันนะครับพู่กันอันนี้คุณหนุ่มก็จะใช้คลิปหนีบกระดาษเหมือนกันนะครับ เราก็กำหนดจุดเริ่มต้นก่อนนะครับนำเอาลวดหนีบกระดาษไปวางในจุดเริ่มต้นนะครับเป็นอันที่หนึ่งแล้วเราก็ต่อไปเรื่อยๆเป็นสอง สาม สี่ ห้า นะครับ ได้ ความยาวของพู่กันอันนี้ประมาณห้าลวดหนีบกระดาษหรือพู่กันนี้ยาวประมาณห้าหน่วยนะครับต่อไปครับ ไม้ถูพื้น อันนี้คุณหนุ่มจะใช้ตะเกียบนะครับเป็นตัววัด เราก็กำหนดจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับนำตะเกียบมาวางที่จุดเริ่มต้นแล้วเราก็เริ่มนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับไม้ถูพื้นนี้ นะครับยาวประมาณห้าตะเกียบหรือไม้ถูพื้นนี้ยาวประมาณห้าหน่วยด้วยกันนะครับ ต่อไปครับครุย เราก็กำหนดจุดเริ่มต้นเหมือนกันในนี้คุณหนุ่มจะใช้ก้านไม้ขีดวัดครุยตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับมีความยาวนะครับของขลุ่ยประมาณเก้าไม้ขีดหรือขลุ่ยยาวประมาณเก้าหน่วย นะครับนี่คือ การใช้หน่วยกลางในการวัดที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ เรากำหนดหน่วยกลางขึ้นมาเอง ในที่นี้เราสามารถนำสิ่งต่างๆมากำหนดเป็นหน่วยกลางในการวัดได้บ้าง นะครับมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับที่คุณหนุ่มยกตัวอย่างก็คือ การไม้ขีดตะเกียบดินสอตาปูอะไรอีกมากมายนะครับที่เราจะมากำหนดในการวัดแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับ ลักษณะของสิ่งที่เราจะวัดด้วยว่า มีขนาดยาวเท่าไหร่นะครับเราก็เลือกสิ่งของที่จะมาวัดให้เหมาะสมกับสิ่งนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ